สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงใครช่วยผมไลฟ์ได้เนี่ยนะมีไหม มีทีมงานไหมแก้ว
ยืนลงพุกพุก จับไลฟ์ให้ถือให้ก็ได้ค่ะอาจารย์
ต้องดูนะอย่าให้มือดูเนี่ยอ้าวหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับให้โอกาสมาเยี่ยมนะวันนี้โอ
มาทำอะไรนะ อธิบายดิ
ก็มีทีมจากจุฬาแล้วก็จะมาคุยเรื่องการดูแลผู้สูงวัยโดยเฉพาะในบางกลุ่มเราอาจจะเริ่มด้วยโปรเจกต์เช่นผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะเป็นของสมาคมประสาทเพราะว่ามันมีปัญหาอย่างผู้ป่วยซึ่งบางทีเป็นอัลไซเมอร์หายจากบ้านเนี่ยบางทีมันยากที่จะตามตัวกลับบ้าน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งเขาหายไปแล้วมันมี window opportunity เนี่ยอยู่ไม่อยู่สั้นมากเลยมันก็จะกลายเป็นคนเร่ร่อนไปเลย มันจะหายไปจากมันยาก
เดี๋ยวเขาเป็นคนแบบอัลไซเมอร์ลืม
ใช่อัลไซเมอร์ลืมไม่เขาจะกลับบ้านไม่ถูก บอกไม่ได้ว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเอาแบบอะไรเสียบไว้กระเป๋าไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นแนวคิดที่จะมาจะมาร่วมมือกันกับกทมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
wristband อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็มีความสำคัญมาก แล้วก็อีกทีมหนึงก็จะเป็นทีมที่มาคุยเรื่องเราจะมี center ของความเป็นเลิศเพื่อผู้สูงอายุอยู่
อ้าวจะดูแนะนำทีมหน่อย
นะครับนี่อาจารย์เกื้อเกียรตินะครับหัวหน้าทีมอาจารย์สว่าง
อ่า เออของของของจุฬามีที่ไหนนะ
จุฬาก็มีโครงการทุกจุฬาอารีพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโรงพยาบาลจุฬาเลยก็ที่ตึกสททั้งตึกที่เป็นผู้สูงอายุทั้งหมดอาจารย์เกื้อเกียรติเป็นหัวหน้าศูนย์อยู่ตอนนี้
อยู่ อ๋อ อะไรที่สว่างทำอะไร
ที่สว่างก็เป็นการทำ rehab มีมีอยู่หลายอย่างที่สว่างมีสามแบบ
สวัสดี
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคงคุยกันนะพี่ สว่างมันมีทั้งที่พักผู้สูงอายุสุขภาพดี มีทั้งศูนย์สุขภาพก็มีศูนย์กาชาด
โอเค
ดูแลผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วอาจารย์อาจารย์แก้วของเรามีของเรามีอะไรบ้างผู้สูงอายุที่บางแค
ศูนย์บริบาลของเรา ของเรา ที่บางแคที่ที่ที่แซนด์บ็อกของเราที่บางแคเรามี
ครับ
แล้วเราก็มีที่แซนด์บ็อกที่เปิดเป็นบริบาล
อืม
กับเป็น palliative care อยู่ค่ะอันเนี้ยแล้วก็เวชการุณก็เพิ่งเปิดอันนี้เหมือนกันที่ดูแลเดี๋ยวลองดูค่ะคุณหมอค่ะได้
ครับครับครับ ครับครับ เดี๋ยวต้องคุยกันภาษากันยังไง
เอ้บางแคมันของเราหรือของพม
เลยค่ะ
ไม่ใช่ของพม
ของพมพมค่ะของพมค่ะ
ของพมเอาแล้วบางแคสองนะ
ของกทม
บางแคของเราบางแคสอง
ของเราใช่ไหม
สำนักพัฒน์หนึ่งของพม
ของเราบางแคหนึ่งของเขาใช่
อ๋อโอ้นี่หมอเต็มเลย
อ่า
<laughs> เราประหลาดคุณหมอสุขสันต์
นี่อ้าวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับหมอ
เอามาสู้ค่ะ
เฮ้ยไม่ช่วยช่วยช่วย
แล้วก็มีนี่ทางราชพิพัฒน์ท่านผอราชพิพัฒน์ท่านผอสำนักอนามัย
สวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ ครับครับ
อันนี้ท่านโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
รัฐพิพัฒน์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
ชื่ออะไรนะ
แก้วค่ะแก้ว
เออแก้วอันนี้ตอนช่วงโควิดเขาแข็งเข้มแข็งมากแล้วสาธารณสุขเราก็ดูเต็มที่นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีต้องร่วมมือกัน
กทมก็เป็นเป็นพื้นที่ท้าทาย ว่าจริงๆแล้วมีหมอเยอะที่สุดนะอัตราส่วนหมอต่อประชากรสูงสุดเลย
จริงเหรอ
ห้าร้อยคนต่อประชากรหนึ่งคน
รวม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 ทุกรวมทุกสังกัด
รวมทุกทุกสังกัดที่ไม่ใช่ก
รวมทุก
อ๋อ
ทมแต่ว่าปัญหาทำยังไงมันมีหลายเจ้าภาพทำยังไง
สังกัดค่ะ
เออมันไม่มีสาธารณสุขจังหวัดใช่ไหม
ให้สามารถจะรวม มามันได้มีหลายกองมามันหลายคนโรงเรียนแพทย์ทหารตำรวจกทมกระทรวง
อืม
เอกชนอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ
โรงพยาบาลเยอะสุดน่าจะเป็นเอกชนถูกไหมคะร้อยร้อย
เตียงฮะเตียงที่เยอะที่สุดใช่ครับ
เตียงด้วยหมื่นสาม
แต่ ratio เราเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศถ้าเป็นประเทศก็จะประมาณสามพันถึงสี่พันคนของหมอต่อหนึ่งต่อต่อหมอหนึ่งคนของเรานี่ห้าร้อย
กทม
แต่ห้าร้อยนี่ไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรบ้างต้อง
ไม่แต่ห้าร้อยมันอาจจะแบบกระจุกอยู่กับบางกลุ่มป่ะ
ก็ใช่ไงกระจุกตัว
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
ก็มีอาจจะมีความเฉพาะ
ใช่ไหมคือบางกลุ่มอาจจะแบบห้าสิบด้วยซ้ำ
อ่าถูกต้อง
บางกลุ่มอาจจะแบบห้าพันเลย
การจุ
ถูกต้อง
ปัญหาเรื่องความกระจายตัว
ชุมชนแออัดอย่างเงี้ยเออ
ใช่หรือแม้กระทั่งปัจจุบันมันไม่ใช่มัน specialty ด้วยว่า หมอในกรุงเทพก็อาจจะไม่ได้ทำเรื่อง
ค่ะ
practice ที่เป็นทั่วไปเยอะอะไรก็ลงเจาะลึก
อ๋อ แต่กรุงเทพหรือว่าเมืองชั้นในกลายเป็นคนแก่เยอะขึ้น เพราะคนคนหนุ่มคนสาวออกข้างนอก
อ่า
ไปอยู่มันเห็นว่าอย่างเมืองชั้นในเนี่ยอย่างแถวเนี้ย
อืม
อัตราส่วนเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเป็น
ใช่สัมพันธวงศ์
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
super aging ละ
ต้มปาก
ครับครับ
แต่คนคนก็ทิ้งลูกหลานไว้อยู่บ้านอ่ะ
ครับ อืม
เออก็จะเป็น แล้วก็เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงการรักษาด้วย
ใช่
เออกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้น่ากลัวเรื่องอัลไซเมอร์เหมือนนะ
ใช่เพราะอาจจะไม่ได้หายไปนะมันจะมีเวลาสำคัญที่สุดต้องเอากลับให้ได้อะถ้ากลับไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรเขาจะไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วกลายเป็นคนที่บอกว่าเป็นเร่ร่อนไร้บ้านในส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มนี้คือไม่รู้จะกลับยังไงแล้วก็
หาไม่เจอ เป็นคนไร้บ้าน
identify ตัวเองไม่ได้ ครับผมท่าน
โอเค ขอบคุณมากคุณหมอ
ขอบคุณนะครับที่มาส่ง
ดีมากเนี่ยเราต้องใช้ท่านผอเยอะหน่อย
ขอบคุณนะครับงั้นเดี๋ยวเริ่มเลยเร่งจะคุย
โอเคประชุมเลยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังเลยนะอาจารย์แก้ว
ครับครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ผมคงไม่อยู่เพราะผมไม่รู้ค่อยรู้เรื่องขอบคุณครับหมอ
สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมามามาเดี๋ยวถือไว้ต่อให้สวัสดีครับอ่าไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากก็เป็นความร่วมมือกันเนาะเออเต็มที่
สวัสดีครับ ค่ะอาจารย์
อ่าน้องก่อนแล้วหมอสวัสดีหมอชัย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ว่า
สวัสดีครับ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  ขอบคุณนะครับสวัสดีจ้า ไปก่อนนะครับพวกเรา